ปฏิจจสมุปบาทเพื่อความสมบูรณ์แห่งอรหัตผล พระอานนท์ได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ศีลอันเป็นกุศล มีอะไรเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย มีอะไรเป็นอานิสงส์ ดูก่อนอานนท์ ศีลอันเป็นกุศล มีอวิปปิสารความไม่ร้อนใจเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็อวิปปิสารเล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ อวิปปิสารมีความปราโมทย์เป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ความปราโมทย์เล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ ความปราโมทย์มีปีติเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปิติเล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ปีติมีปัสสัทธิเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปัสสัทธิเล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ ปัสสัทธิมีสุขเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็สุขเล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ สุขมีสมาธิเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็สมาธิเล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ สมาธิมียถาภูตญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ยถาภูตญาณเล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ ยถาภูตญาณทัศนะมีนิพพิทาเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็นิพพิทาเล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ นิพพิทามีวิราคะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็วิราคะเล่ามีอะไรเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ วิราคะมีวิมุตติญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ ด้วยอาการอย่างนี้แล ศีลอันเป็นกุศล มีอวิปปิสารเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย อวิปปิสารมีความปราโมทย์เป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ความปราโมทย์มีปีติเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ปีติมีปัสสัทธิเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ปัสสัทธิมีสุขเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย สุขมีสมาธิเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย สมาธิมียถาภูตญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ยถาภูตญาณทัศนะมีนิพพิทาเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย นิพพิทามีวิราคะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย วิราคะมีวิมุตติญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ดูก่อนอานนท์ ศีลอันเป็นกุศลย่อมยังความเป็นพระอรหันต์ให้เต็มได้โดยลำดับด้วยอาการอย่างนี้แล หมายเหตุผู้รวบรวม ผู้ศึกษาพึงสังเกตให้เห็นลักษณะอันสำคัญอย่างหนึ่งว่า เป็นหลักเกณฑ์อันตายตัวอย่างไร กล่าวคือลำดับแห่งธรรมที่แสดงไว้ในสูตรนี้และที่มาแห่งอื่นๆอีกเป็นอันมากอย่างที่จะกล่าวได้ว่าตรงเป็นแบบเดียวกัน ลำดับที่กล่าวนี้คือศีลอวิปปิสารปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิยถาภูตญาณทัสนะนิพพิทาวิราคะ วิมุตติญาณทัสนะและควรสังเกตเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งว่า ปราโมทย์เป็นสิ่งที่จะขาดไม่ได้ในตอนต้นแห่งกระแส และสุขกับสมาธิเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้ และควรถือว่าธรรมสิบเอ็ดอย่างนี้แลคือคำขยายความของคำว่าศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ศีลเป็นกุศลคือไม่ได้รักษาเพื่อลาภเพื่อสวรรค์หากแต่เพื่อวิมุตติปฏิจจสมุปบาทแห่งบรมสัจจะ ดูก่อนภิกษุ